วันนี้พี่รักก็อยู่ที่นิสสัน เอสเคชัวร์บางบัวทองนะคะ อยู่กับเจ้านาวาร่าคันนี้นะคะนาวาร่าคันนี้แปลงโฉมนะคะ เป็นนาวาร่าที่แต่งเต็มออปชั่นเลยนะคะ ด้วยเนื่องจากว่าลูกค้าอยากได้แบบ full option เลยนะคะ ด้านหน้าตรงนี้ก่อนเลยนะคะ จะเป็นอักษรคำว่านาวาร่านะคะ ลูกค้าให้พี่รักติดนะคะ และตรงด้านล่างตรงมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโลโก้ของนิสสันนะคะ ที่ใส่อยู่ในรุ่น Pro 4X นะคะ ส่วนด้านล่างกันกระแทกตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็ติดสติกเกอร์สีแดงด้วยนะคะ เนื่องจากว่าลูกค้าคันนี้นะคะ ชอบสีดำตัดแดงนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกพี่รักก็ติดเพิ่มให้กับลูกค้าด้วยนะคะ มีสติกเกอร์สีแดงอีกเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงไฟตัวรถนะคะ ไฟตัวรถก็จะมีฝาครอบสีดำให้ด้วยนะคะ อักษรสีแดงเหมือนกันค่ะ แล้วก็ในส่วนยางนะคะ แม็กพร้อมยางขอบ 18 นะคะ มาพร้อมกับฝาครอบเบรกให้ด้วยนะคะ ลูกค้าย้ำนะคะว่าจะต้องเป็นดำตัดแดงนะคะ ลูกค้าชอบนะคะ สีแดง แล้วก็ซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อเป็นขนาดเล็กนะคะ รถคันนี้นะคะเป็นรุ่น SL สีดำเกียร์ธรรมดานะคะ ราคารถอยู่ที่ 649,000 บาทนะคะ มาพร้อมกับด้านข้างตัวรถนะคะ ก็จะเป็นบันไดข้างนะคะ แล้วก็ตรงกระจกเลี้ยวจะมีสติกเกอร์ตัดสีแดงให้ด้วยนะคะ แคมเปญของพี่รักนะคะ ก็จะมีคิ้วกันสาดให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับเบ้ามือจับนะคะ ติดเพิ่มให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูบนตัวรถนะคะ บนตัวรถก็จะมี roll bar นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นยี่ห้อนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็สติกเกอร์ลูกค้าเลือกลาย Black Edition ไฟท้ายนะคะ ก็จะมีฝาครอบด้วยนะคะ ทั้งซ้ายขวาเลย มาพร้อมกับกันชนท้ายนะคะ กันชนท้ายอันนี้ลูกค้าก็เป็นคนเลือกเองนะคะ ลูกค้าอยากได้ทรงนี้นะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลัง แล้วก็โลโก้ของนิสสันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมภายในตัวรถกันนะคะ ตอนนี้ดูรอบรถก่อนนะคะ เดี๋ยวรับชมภายในตัวรถกันค่ะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูภายในตัวรถกันนะคะ รถรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ว่าพี่รับเปลี่ยนให้กับลูกค้านะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ซึ่งลูกค้าเป็นคนเลือกลายเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงเบาะตรงนี้พร้อมกับด้านข้างด้วยนะคะ ด้านข้างพี่รักก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้กับลูกค้าด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะมาแล้วนะคะ พร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนเลยนะคะ หน้าจอทัชสกรีน แล้วก็มาพร้อมกับกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ ติดเพิ่มให้กับลูกค้าด้วย เพิ่มความปลอดภัยกับลูกค้านะคะ เวลาที่ลูกค้าขับขี่ เดี๋ยวเรามารับชมกันนะคะ ว่าแคมเปญของพี่รักเนี่ยจะโปรดาวเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ค่ะโปรดาวเริ่มต้นของพี่รักนะคะกับรถคันนี้นะคะก็จะเป็นโปรดาวเริ่มต้นตั้งแต่ 39,000 บาทนะคะหรือว่าลูกค้าจะ ดาวมากกว่า 39,000 บาทก็ได้นะคะแล้วแต่ลูกค้าเลือกโปรนะคะโปรพร้อมชุดแต่งโปรดาวเริ่มต้นนะคะหรือโปรดอกเบี้ย 0% นะคะพี่รักก็นำเสนอให้กับลูกค้าได้ทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าสนใจทักหาพี่รักได้ที่เบอร์ 0817433842 นะคะเบอร์พี่รักสามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะพี่รักอยู่ที่นิสสัน เอสเคชัวร์บางบัวทองนะคะยังไงคลิปนี้พี่รักฝากลูกค้ากดติดตามกดแชร์กดไลค์กับพี่รักด้วยนะคะแล้วคลิปหน้าเรามารับชมกันนะคะว่าพี่รักจะรีวิวเจ้ารถอะไรนะคะคลิปนี้ยังไงพี่รักฝากไว้ด้วยนะคะคลิปนี้ขอลาไปแล้วนะคะขอลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ